เอาละทีนี้จะอธิบายต่อไป ในคนทั่วไปเนี่ยพอเรารับรู้ เวทนาความรู้สึกเนี่ยเราไปสร้างตัวตนของเราไปรับความรู้สึกนั้นอย่างที่เมื่อกี้อาตมาอธิบายในตอนต้นนะ ถ้าเป็นความรู้สึกที่เป็นความพอใจเราก็ enjoy ไม่อยากเอาอีกอะสุขก็อยากสุขต่ออะนะ พรุ่งนี้ก็ยังอยากสุขต่ออะ แต่ธรรมชาติมันไม่ใช่มันเป็นแวบหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว นะ แต่ด้วยความที่เราไปดิ้นรนอยากให้มีสุขต่อเนี่ยมันเลยเป็นความดิ้นรน เพื่อหาความสุขมันถึงเป็นกามตัณหา อันนี้ต้องการอธิบายเห็นว่ากามตัณหาเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่งั้นเนี่ยพอเราได้แต่เรียนได้แต่ท่อง เราก็อธิบายพูดไปแต่ไม่มีประสบการณ์อ่ะ นะทีนี้พอไปปฏิบัติให้อะไรก็คือให้รู้เนี่ยเห็นไหมบางทีพอเรารับรู้มีความสุขนะสุขที่มันเกิดขึ้นแล้วดับไปเห็นไหมดูที่จิตเรายังดิ้นรนอยากสุขต่อไหม เราอยากสุขต่อเห็นไหมเกิดกามตัณหาแล้ว โอเค ไม่ใช่ว่ารู้ไม่ใช่รู้ว่าไม่ใช่เป็นแล้วไม่ดีนะคืออย่างน้อยสุดให้รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วเราเรียนรู้จากมัน นะ ขณะเดียวกัน ถ้ามันเป็นความทุกข์อ่ะ เราก็อยากจะผลักมัน นะอันนี้จะเกิดเป็นวิภวะตัณหา อะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดความไม่เป็นความสุขความทุกข์เราก็อยากจะผลักมันให้มันสิ้นไปให้มันหมดไปแต่รู้ไหม ท่านลองสังเกตสิปฏิบัติเนี่ยลองประสบการณ์พอท่าน ผลักมันเนี่ยท่านกลับไปดิ้นมัน พอดิ้นมันเนี่ยโทษมันกลับมาเจ็บอีกอ่ะ โทษมันก็ตอนเจ็บป่วยเนี่ย พิสูจน์ง่ายมากเลยท่านยิ่งอยากให้มันหายเจ็บนะโอ้มันยิ่งเจ็บอีก เพราะตอนที่เราจะอยากให้มันหยุดเนี่ยเป็นวิภวะตัณหาเราผลักมันการที่ไปผลักมันจะให้มันหยุดมันเท่ากับไปกระตุ้นมันอีก ให้มัน reactivate ไอ้ความเจ็บปวดนั้นคราวนี้เราไปสร้างใหม่แล้วมากระทบอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น มันถึงมีกามตัณหาและวิภวะตัณหา ขณะเดียวกันเราไปสร้างความเป็นตัวตนจึงเป็นภวะตัณหาแล้วขับเคลื่อนต่อไปอีก เห็นไหม แล้วนี่คืออยากจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งให้เห็นนะปฏิบัติคืออะไรให้เห็นสภาวะธรรมเหล่านี้ให้เห็นตัณหาที่เกิดขึ้น แต่ก่อนเราเห็นแต่โลภโกรธหลงมันง่ายไป ฝึกนานเข้าให้เห็นเลยเห็นไหมตัณหาเกิดขึ้น เป็นตัณหาประเภทไหน นะ ด้วยความที่เราไปขับเคลื่อนความเป็นตัวตน ความเป็นตัวตนเนี่ยก็จะครอบงำด้วยความปรารถนาและความลุ่มหลงอันนี้เป็นศัพท์ ในบาลีนะ ก็เลย ไป ครอบงำ ไม่ว่าจะเป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เลยเป็นอุปทานขันธ์ คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็จะมีความเป็นตัวตนกับสิ่งนั้นๆกับเรื่องราวนั้นๆที่เกิดขึ้น จึงเกิดเป็นภพชาติชรามรณะก็คือเกิดสิ่งแวดล้อม เป็น ความต่อเนื่องของการรับรู้ ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้ เนี่ยมันถึงเป็นความต่อเนื่องของความเป็นตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ ซึ่งธรรมชาติของมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่แล้วนะธรรมดาอันนี้เป็นธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย แต่ว่าด้วยความที่เราไปผูกพันกับความเป็นตัวตนเพราะมันครอบงำความเป็นตัวตนทั้งหมดแล้วปล่อยมันดับไปเราก็ไปสร้างอารมณ์ใหม่ เพื่อมาฟีดเข้าไปในวงจรของปฏิจจสมุปบาทเป็นกระแสธรรมต่อ เลยเป็นอวิชชาซึ่งเราไปสร้างไอตอนที่ไปสร้างเนี่ยเลยเป็นอาสวะ อันนี้ภาษาริบุตรอธิบายต่ออาสวะเนี่ยมันก็เลยไปเอาไอ้ข้อมูลที่เป็นอุปนิสัย เนี่ยความทรงจำเก่าๆความเคยชินเก่าๆ แล้วอันเนี้ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมกฎแห่งกรรมถึงมาตามตอบสนองแล้วทำไมเราถึงฝันนะ เข้าใจไหม มันไปเอาข้อมูลเก่าๆเรื่องราวเก่าๆเอามาสร้างเอามาประกอบเลยเป็นอาสวะถึงได้มีอาสวะสามเป็นกามาสวะภาวะสวะ และอวิชชาสวะเห็นไหม คือต้องการที่เห็นว่าแม้กระทั่งแต่ละชื่อของแต่ละสภาวะธรรมเนี่ยมีสภาวะธรรมรองรับนะ ไม่ใช่ท่อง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  นะ เพราะความพอใจในความเป็นตัวตนที่ถูกครอบงำ จึงเป็นกามาสวะ เพราะมีความ ตัวตนจึงเป็น ภาวะสวะ และเพราะความที่ไม่รู้ เป็นอวิชชาจึงเป็นอวิชชาสวะแล้วเมื่อไปสร้างอารมณ์ใหม่มันก็เลยไปปรุงแต่งกับสังขาร แล้วก็เกิดเป็นวิญญาณวิญญาณเป็นนามรูป แต่นี้เป็นนามรูปเสมือนนะ มันเป็นภายใน แล้ววนกลับเข้ามาในจิตก็เป็นกระแสปฏิจจสมุปบาทก็เลยเกิดมาเป็นผัสสะเป็นเวทนาเนี่ยวนไปเรื่อยๆวนเป็นรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าเนี่ยเลยเกิดเป็นความคิดไงเรา ปกติเห็นคนคนหนึ่งอาจจะไม่เคยรู้จักแต่เราก็เอาไอ้นี่ชื่อสุภชัยเอาไอ้นี่แต่ก่อนมันเคยทำประโยชน์ต่อเราเอาไอ้นี่มันดีต่อเราอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม เนี่ยมันก็เป็นการปรุงแต่งวนรอบในปฏิจจสมุปบาท โดยมีส่วนท้ายคือสังขารเนี่ย เป็นตัวขับเคลื่อนสร้างอารมณ์ใหม่แล้วผลักเข้าสู่รอบใหม่ของปฏิจจสมุปบาท เนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า จากกิเลสอย่างละเอียดที่เป็นอาสวะมันก็ถูกปรุงแต่งสร้างเป็นโลกของความคิด คราวนี้ วนหลายรอบหลายสิบรอบเป็นเรื่องราวต่างๆนะคนนี้คนนั้นเคยทำอะไรเคย ทำดีทำชั่วโทษที่จริงมันทำไปแล้วนะ แต่เราเอามาปรุงแต่งมาคิดของเราอะ ถึงได้บอกไงความคิดไม่ใช่ของจริง แต่เราสร้างขึ้นมา ไอ้คนที่เป็นโรคจิตสมัยใหม่นะโรคซึมเศร้าเนี่ยเอาความคิดเก่าๆมาวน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  จนเหนื่อยจนซึม ที่จริงรู้ไหมไอ้โรคจิตทั้งหลายที่มีในปัจจุบันเนี่ยมันมาจากโลกของความคิดอันนี้ทั้งนั้นเลย เนี่ยซึ่งนั่นคือทำไมในหนังสือเล่มใหม่ที่อาตมาเขียนอธิบายให้เห็นเลยว่าสภาวะธรรมของโลก
ปล่อยวางวางปล่อยวางวาง
คือให้ปล่อยวางนี่มันง่ายเดี๋ยวใจเย็นคือมันพูดง่ายอ่ะ ต้องให้เห็นสภาวะก่อน ปล่อยวางเนี่ยส่วนใหญ่เราจะปล่อยว่าปลดอุปธิ นะเอาเถอะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ให้เห็น ว่าทำไมมันถึงเกิด งั้นในศาสนาพุทธเนี่ยพอเป็นนิวรณ์หรือเป็น the five lower fetter คือโลกของความคิดเนี่ยท่านถึงใช้คำว่าให้ละ จะสังเกตว่าท่านไม่ได้ให้ดับนะเพราะในหลักเนี่ยเราดับไม่ได้ ให้ละ นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีความคิดเป็นอกุศลให้ละมันเสียมันเหมือน soft touch อะ ละมัน แต่เราไม่ได้บังคับด้วยสมาธินะอันนั้นบังคับด้วยจิต งั้นวิธีหรือ approach ของศาสนาพุทธเนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วงต้นของกิเลสอย่างหยาบและอย่างกลางเนี่ยท่านใช้คำว่า abandon คือให้ละมัน ให้ละอกุศล แต่พอถึงตอนในปุ๊บเนี่ยเป็นอาสวะถึงใช้คำว่าให้ดับอาสวะ เนี่ยนักพุทธที่จริงฉลาดมากเลยนะแม้กระทั่งศัพท์ที่ใช้เนี่ยก็เลือกใช้นะ ภาษาอังกฤษถึงได้แยกให้ชัดเจน ตอนดับเนี่ยเขาใช้คำว่า the destruction ตอนละเนี่ยเขาใช้ the abandon งั้นบางทีอาตมาบอกภาษาอังกฤษเนี่ยโทษโยมเชื่อเธออ่านไปแล้วจะเข้าใจ นะอ่านภาษาไทยแล้วมันซ้ำกันแล้วงงเองแล้วท่านก็ไม่รู้จะไป ในตีความโทษที่อาตมามาเข้าใจได้อย่างมากมายเพราะอ่านภาษาอังกฤษเป็นพระไตรปิฎกอ่ะแล้วในพระไตรปิฎกเขียนจริงๆนะเอาเถอะอย่าไม่ดีเบตในเรื่องภาษาแต่ให้เห็นว่า เนี่ย แล้วพอจากความคิดเนี่ยแล้วโลกเราเนี่ยเราเชื่อไหมปกติ 80% เราอยู่กับความคิดทั้งนั้นนะเดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวคิดเรื่องข่าวนี้เดี๋ยวคิดข่าวนู้นเนี่ยวนเวียนอยู่กับเรื่องคิดตลอดทั้งวันน่ะ นะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงจะละมันได้ไง ไม่ง่าย แต่ถึงต้องปฏิบัติไงต้องฝึก ในท้ายสุดเราละด้วยสติเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปตอนที่อธิบายว่าสติสมาธิเป็นยังไงให้แต่ให้เห็นว่าเนี่ยเพราะฉะนั้น จากความคิดเนี่ยซึ่งเป็นอกุศลเนี่ย จนท้ายสุดมันถึงเป็นอารมณ์ รู้ไหม พอมันแรงขึ้นแรงขึ้นเราก็ ต่อยคนนี้ได้ นะคนที่เราเกลียดหรือ อารมณ์รุนแรง ไป กอดแสดงความยินดีกับคนที่รักที่ชอบ มันเป็นขั้นตอนแต่บางทีมันเร็วมากไง จนเราจับไม่ทันเราพบก็ แสดงอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์รุนแรง ทีนี้ในโลกสุขภาพจิตเนี่ยทางโลกตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่มันไปจับได้ตอนที่มันเป็นอารมณ์รุนแรงเป็น symptom เป็น the tip of the iceberg แต่ศาสนาพุทธนี่เรา look deep into details เนี่ยศาสนาพุทธถึงได้ลึกซึ้งไงแต่เราต้องรู้คุณค่าของมัน โทษเราถึงอธิบายได้เลยปัญหาในโลกตะวันตกสุขภาพจิตทั้งหลายโทษ พระเจ้าอธิบายไว้แล้ว นะ แต่ต้องฉลาดพอทีนี้ พอสุดท้ายเนี่ย พอจากความคิดทั้งหลายมันเป็นอารมณ์รุนแรงเราถึงเกิดเป็นการกระทำกรรมอันเป็นอกุศลหรือกรรมชั่ว เนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่แค่ใช้สมาธิบังคับจิตไม่ให้ทำชั่วแรกๆอาจจะต้องใช้แล้วก็ใช้ประกอบกันแต่ในท้ายสุดเราเรียนรู้รู้ธรรมชาติรู้องค์ธรรมเราก็ค่อยน้อมนำองค์ธรรมนั้นมาแก้ปัญหาแล้วเรามีสติรู้สภาวะแต่ละขณะและนั่นคือในศาสนาพุทธต้องมีสติตลอดเวลาพระอานนท์เคยถามพระเจ้าว่าวันหนึ่งมีสติ3 ครั้งพอไหมพระเจ้าบอกไม่อะทุกลมหายใจ เข้าใจไหมทุกลมหายใจอะนะวันหนึ่งเราหายใจประมาณ 60,000 ครั้ง พอไหม เพราะฉะนั้นทำไมเพราะถ้าเรารู้สภาวะธรรมทุกขณะ ปฏิบัติถึงต้องรู้สภาวะธรรมไงปฏิบัติยังไม่เห็นสภาวะธรรมแล้วอยู่ๆจะไปมีสติรู้สภาวะธรรมได้ไงจริงนะ ที่ฝึกเนี่ยคือฝึกในสิ่งที่ ควรจะมีควรจะเป็น แต่เราใช้ช่วงเวลาที่สงบ ไม่มีสิ่งรบกวนฝึกเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นแล้วเมื่อมามีในชีวิตประจำวันเราก็มีสติรู้ว่าเห็นไหมเรากำลังมีอารมณ์นี้มีสภาวะธรรมเป็นอย่างนี้เราจะละมันไหมเนี่ยเราจะแก้ไขมันได้อย่างไรจริงนะ ฝึกเนี่ยฝึกเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่ฝึกมาเฉพาะตอนนั่ง ทำสมาธิ ฝึกเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าตอนสมาธิทำยังไงได้มีชีวิตประจำวันก็ต้องทำอย่างนั้นได้ไม่ใช่พอมามีชีวิตประจำวันแล้วอารมณ์ร้าย ไอ้อย่างนี้ไม่ได้เรื่อง ไม่รู้ฝึกไปทำไม นะ ท่านพุทธทาสถึงได้บอกไงฝึกไปเป็นหิน ที่จริงเป็นคำด่านะ แต่พราหมณ์เขาทำอย่างนั้นจริงๆนะ เขาถึงใช้คำว่าโอมมะโอมมะไง ทีนี้พวกเราช่วงหลังเราเลยเอาวิธีของพราหมณ์มาใช้เลยพุทโธมันก็เอาอะแต่ดีในบางขณะ อย่างที่บอกอาตมายังใช้เลยบางครั้งนะ แต่ส่วนใหญ่เราต้องเจริญสติ และเมื่อสติละอกุศลจิตทั้งหลายได้จิตจึงตั้งมั่นเป็นสมาธิ เราจึงเจริญวิปัสสนา จึงเห็นเสร็จเรียนรู้ตามความเป็นจริงจึง พัฒนาเกิดเป็นปัญญาแล้วก็มีสตินำปัญญานั้นมาละกิเลสได้คราวนี้ถึงได้บอกว่าละกิเลสได้ไม่ใช่อยู่ๆก็บอกละกิเลสได้ยังไม่รู้เลยไม่มีหัวนอนปลายตีนเลย นะงั้นอันนี้คือให้เห็นว่าอาสวะเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเป็นขั้นตอน นะ จาก ขบวนจิต นะซึ่งมันคลาดเคลื่อน นะ จนเป็นความคิด อันนี้จึงให้เห็นว่าเนี่ย ให้เห็นว่าที่จริงรู้ไหมมันเป็นปฏิจจสมุปบาทวนเป็นหลายรอบหลายรอบหลายรอบ จากการทำงานของจิตที่คลาดเคลื่อนเป็นอาสวะ วนให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้นจนเป็นความคิดจึงเป็นนิวรณ์จนทั้งเป็นกิเลสอย่างหยาบเป็นความโลภโกรธหลงจนทั้งกระทำกรรมตอบสนองการรับรู้นั้นๆต่อโลก ศาสนาพุทธเฉียบมากเลยสมบูรณ์มีอะไรที่สมบูรณ์กว่านี้อีก จิตวิทยาที่บอกว่าลึกลับซับซ้อนละเอียดเทียบไม่ได้เลยกับศาสนาพุทธ อันนี้ไม่ได้พูดเพราะ ชื่นชมศาสนาพุทธ นะแต่ให้เห็นนะ ว่า รู้ไหมเนี่ยคือธรรมชาติของชีวิตเราเพียงแค่เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วแก้ไขปัญหาตอนที่มันวนเป็นหลายรอบเนี่ยโดยเฉพาะรอบนอกๆเนี่ยเหมือนกับ เปลือกหัวหอมอ่ะ เราถึงใช้ศีลหยุดมันไว้เฮ้ยทำแล้วเดี๋ยวถูกคนอื่นตำหนิ นะ อันนี้คือศีลเป็นข้อห้าม แต่ถ้าอยู่ในความคิดคนอื่นไม่รู้เฮ้ยแต่เรารู้อ่ะ ถึงต้องศึกษาว่าธรรมชาติของจิตเป็นอย่างไร แล้วละมันเสียละความคิดที่เป็นอกุศลเพราะรู้ว่าถ้าเป็นอกุศลจิตมันท้ายสุดมันจะทำร้ายต่อชีวิตไม่ดีต่อชีวิต ในสัจฐานสูตรเนี่ยผู้เจ้าอธิบายไว้ชัดเลยบอกให้เห็นสภาวะธรรมของจิตที่เกิดขึ้นเมื่อเห็นแล้วให้รู้ว่ามันเกิดและมันดับ มันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรเพราะปัจจัยอะไร ให้รู้ว่ามันเกิดแล้วให้คุณหรือให้โทษอย่างไร และเมื่อรู้ว่ามันให้โทษให้รู้ว่าจะละมันได้อย่างไร นี่อยู่ในสัตถานสูตรนะไปอ่านสิ ทำไมไม่ทำอ่ะ พอไปปฏิบัติยังไม่เห็นเลยก็จะไปทำอะไรได้แล้วปัญญา เห็นไหมที่จริงเนี่ยวิธีพัฒนาให้เกิดปัญญาเนี่ยในปัญญาสิกขาพระพุทธเจ้าถึงได้อธิบายเอาไว้ชัดเจนเพียงแต่พอเราไม่ไปอ่านแล้วคนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่ลึกซึ้งพอก็เลยไม่ได้มีคำอธิบายไว้มากพอนะอันนั้นไม่เป็นไรเรื่องของแต่ละคนแต่ละยุคแต่ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆตามพระสูตรนะเพราะงั้น เนี่ย ชีวิตเราถ้าจะถามว่าเราเป็นยังไงก็คือเป็นไอ้อย่างเงี้ยเพียงแต่เรารู้ตัวหรือเปล่า และที่สำคัญคือให้มีสติตลอดเวลารู้ตัว แล้วค่อยๆพัฒนาชีวิตขึ้นนะ งั้นเมื่อเรารู้กิเลสว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร วิธีแก้ก็อย่างที่บอกอะ เหมือนหัวหอมที่เป็นชั้นๆ เราก็แก้เปลือกด้วยศีลสิกขา ห้ามไม่ให้ทำ อยากทำเฮ้ย ไม่ทำ มันไม่ดี โอเคก็เบรกมันไว้ จิตมันก็กลับไป reset ใหม่เห็นนะ แล้วถ้าเป็นความคิดอกุศลให้ละมันเสียไอ้ที่กำลังคิดเกลียดไอ้คนนั้นด่าไอ้คนนี้วิจารณ์คนนั้นว่าคนนั้น เรื่องของโลก นะมันไม่สิ้นสุด นะ แล้วพระเจ้าถึงได้มีองค์ธรรมในการละนิวรณ์ห้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นละเรื่องกามฉันท์ก็เห็นว่าธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายที่สวยงามที่เราชอบเราพอใจนั้นธรรมชาติมันก็มีเกิดแก่เจ็บตายโทษต่อให้มันสวยมันก็สวยอยู่ปัจจุบันมันอีก10 ปีมันก็แก่แล้วนะ เพราะงั้นมันเป็นธรรมชาติอ่ะ แต่ถามว่าก็เราชอบมันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะเพียงแต่ให้รู้ต่อไปว่าธรรมชาติมันก็แก่เหมือนกันนะ เห็นไหมมันไม่ได้ยั่งยืน นะส่วนคนที่มันเกลียดไอ้คนที่มันทำร้ายเราโทษ แม่งมันกรรมทำกรรมชั่วมันก็ตามกฎแห่งกรรมชีวิตมันก็โทษไปเรื่องของเขา เรา ทำของเราให้เป็นกุศลเป็นความดีเอาไว้นะคือ เราถึงได้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกทั้งหลายใช่ไหมจะเป็น อุทธัจจะอุกุจจะที่จริงคำนี้เนี่ยเป็นคำบาลีที่แปลเป็นภาษาอังกฤษคือ depression นะ ความซึมเศร้า เราใช้คำว่าถีนมิทะ ถีนมิทะแปลว่าซึมเศร้า คือจริงๆมันเป็นสภาวะธรรมอย่างนี้ท่านต้องเข้าใจ ไอ้ depression ความซึมเศร้ามันเกิดขึ้นอย่างเกิดขึ้นจากความคิดอ่ะ เป็นความคิดของเรานะไม่ได้คนอื่นทำนะ ไอ้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะ คือมันคิดของเขาไปเรื่อยวนเวียนไปมาโอ้ยคนนี้มันเลวชีวิตนี้มันทำไมช่างโชคร้ายต่อเราเราทำไมชีวิต โทษบัดซบอย่างนี้สมมติอย่างเงี้ยนะ มันทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราว่าอย่างเงี้ยนะแม่มันซวยจริงๆอะประมาณนะ จนมันคิดมากกันแล้วมันคิดวนเวียนอะมันเป็นความคิดที่วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกมันเลยกลายเป็นการลงโทษตัวเอง คือปกติเนี่ยเราคิดเรื่องเก่าได้คิดเรื่องที่เป็นประวัติเอามาเป็นบทเรียนเห็นไหมอย่าไปทำร้ายคนอื่นนะไอคนที่เป็นโรค post traumatic disorder เนี่ยคนที่เป็นเคยเป็นทหารเนี่ยพอกลับมาจากประจำการนะทุกคนจะฝันร้ายทุกคนเลยเพราะมันฆ่าคนโหดร้ายต่อชีวิตผู้อื่น เข้าใจนะเสร็จแล้วพอมันมาหลับมานอน มันก็ฝันไอ้เรื่องพวกนั้นให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตาไงยอมรับอย่าง นะจนถึงเป็นโรคอ่ะ แล้วก็ตื่นมาเพราะฝันร้ายทุกที ก็มันเอาแต่ไอ้เรื่องเก่าๆนะมาวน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  นะโรคซึมเศร้าก็เป็นประมาณนั้นเพียงแต่ไอ้เรื่องที่เอามาคิดเนี่ยมันคนละเรื่อง
มีอันนี้แบบไม่แน่ใจนะว่ามันมี อะไรนะ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรทำนองนี้เราพูดถึงเรื่อง ภาวะซึมเศร้าเนี่ยนะสำหรับคนจำนวนหนึ่งเนี่ยมันเป็นความบกพร่องทางฮอร์โมนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ เขาอยู่ในสภาวะอย่างนั้น
ใช่ คืออย่างนี้ วิธีรักษาโรคเนี่ยคือที่จริงอาตมาอธิบายไว้ด้วยเอาไว้โยมดูในหนังสือ มันมีวิทยาการสมัยใหม่ก็อธิบายด้วยฮอร์โมนสารสื่อประสาทความจริงในท้ายสุดไอฮอร์โมนมันคือสารสื่อประสาทต้นเรื่องนะ คือเขาเรียกว่าความไม่สมดุลของสารสื่อประสาท ใช่ไหม ทีนี้ไอการที่บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มันก็เป็นเพราะสารสื่อประสาทบางตัวที่ทำให้เกิดความจำและการวนของความคิด นะมันเรียกว่ามันส่วนเกิน assessment ของ certain neurotransmitter ใช่ไหมถึงจะอธิบายเป็นฮอร์โมนก็ได้นะระบบที่หลั่งเข้าไปในระบบเส้นเลือดนะแต่ถ้ายังอยู่ในระบบประสาทส่วนกลางมันคือสารสื่อประสาทใช่ไหมงั้นวิธีรักษาเนี่ยก็คือกินยา ไปกด สารสื่อประสาทนั้นๆ เนี่ยมันก็มีเป็นชนิดเลยอะนะถ้าคิดมากก็กินยามันถึงแบบโรคไม่ให้คิดโรคให้นอนหลับมันคืออาการยาพวกนี้ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยบอกไงวิธีรักษาเนี่ยคือเรา วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเรารักษาตามอาการ แล้วเราค้นพบความจริงว่ามันมาจากสารสื่อประสาทซึ่งศาสตร์พุทธก็เข้าใจนะเพราะสารสื่อประสาทนั้นทำให้เกิดความคิดทำให้เกิดอารมณ์ ย้อนกลับมา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือเราทั้งกินยาสมัยใหม่และเรียนรู้สภาวะธรรม ที่เกิดขึ้นด้วยว่าไอ้การที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเพราะเราคิดของเราเองที่วนเวียนกันไปมาขอให้มีสติ ที่จริงศาสนาพุทธเนี่ยพระเจ้าพูดไว้ในเพทัตรัตตสูตรเนี่ยโยมลงไปดูฉลาดมากที่จะบอกว่า รู้ไหมการที่เราคิดวนเวียนกับเรื่องในอดีตเนี่ยมันวนแล้ววนอีก มันไม่มีประโยชน์มันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วจะไปแก้มันก็แก้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะงั้นต้องโทษตัดใจมันเสีย นะแล้วก็ปล่อยวางมันลงนะแล้วก็พิจารณาให้มีสติรู้ในปัจจุบันเนี่ย คำว่าสติในปัจจุบันจึงสำคัญมากเพราะปัจจุบันรู้ว่าเรากำลังมีสภาวะเป็นอย่างไร ไม่ใช่อยู่ในโรคซึมเศร้าสภาวะนั้นๆอันนั้นเราแต่งขึ้นมาเองระหว่างของเสมือนกับของจริง ให้ดึงตัวเองกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วพอมันวนกลับไปก็ดึงกลับมา เนี่ย พระเจ้าถึงอธิบายว่าเมื่อคิดวนเวียนกับเรื่องเก่าในอดีตที่มันเป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีใครไปย้อนอดีตได้ นะแต่อย่างน้อยสุดให้เรียนรู้จากมัน นะเป็นบทเรียนแล้วก็อย่าทำอีก แล้วก็ปล่อยวางมันแล้วก็อยู่ในปัจจุบัน ขณะเดียวกันพระเจ้าพูดต่อเนี่ยถึงได้บอกไงบางทีเนี่ยรู้ไหมพระสูตรของพระเจ้านี่ดีมากๆเลยถ้าโยมไปอ่าน พระเจ้าบอกต่อไปอีกบอกว่า ขณะเดียวกันถ้าเราไปคิดวนเรื่องอื่นในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเราไปวิตกกังวลอย่างพรุ่งนี้จะสอบเงี้ยนะ เราก็คิดแม่งพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะต้องสะดุดเดินขาล้มเดี๋ยวเราจะต้องซวยเกิดไอ้นู่นเกิดไอ้นี่เดี๋ยวมันจะต้องว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ พระเจ้าก็บอกเรื่องในอนาคตยังไม่เกิดก็ยังไม่เกิด แต่ให้วางแผนเอาไว้ ว่าจะทำอะไรพอวางแผนเสร็จก็ไม่ต้องไปคิดกับมันอีกเพราะมันยังไงก็ยังไม่เกิด เอาไว้ให้มันเกิดเราก็ทำไปตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ให้มีสติอยู่ในปัจจุบันเลิกคิดทั้งเรื่องในอดีตแล้วเลิกคิดทั้งเรื่องในอนาคตให้เป็นเนี่ยคือเป็นถีนมิทะกับวิกตะอุทธัจจะ นี่เนี่ยเป็นวิธีแก้โรค depression กับ anxiety ในปัจจุบัน ฝรั่งเนี่ยโทษ รู้ไหม therapy ของเขาชื่อว่าอะไรรู้ไหมที่เขารักษาในปัจจุบันเนี่ยที่บอกว่านอกจากกินยาเนี่ย เขาชื่อว่า mindfulness cognitive therapy เอามาจากไหนไหมภาษาพุทธ คนที่เป็นคนก่อตั้งอันนี้เนี่ยชื่อว่า Aaron Beck ครั้งหนึ่งในการสนทนากับองค์เดรามะเขาก็สารภาพเลยที่เขาพัฒนา therapy อันนี้นะ เอามาจากศาสนาพุทธ เผอิญศาสนาพุทธเราไม่รู้ เรามีของเราเองแต่เราไม่รู้ นะ เขารู้เขาเลยไปพัฒนา นะเขาเลยเป็นบิดาแห่ง การพัฒนาจิตบำบัด นะ ก็ รู้ไหมมูลค่าอันนี้พวกฝรั่งเขาประเมินนะ ประมาณ 20 พันล้าน US ดอลลาร์ ของคนที่ป่วยเป็นโรคสุขภาพจิตแล้วต้องรักษาบำบัดด้วยการมีสติ นะเอาเถอะแต่เราไม่ได้หวังเพราะเงินนะ แต่เราต้องการเผยแพร่องค์ธรรมในศาสนาพุทธแต่ฝรั่งเขาเอาไปทำเป็นธุรกิจแล้วก็หาเงินจนเป็นที่แพร่หลายในโลกตะวันตกแต่เราชาวพุทธเองกลับไม่รู้เรื่อง นะเอาเถอะงั้นอาตมาก็เลยทำหนังสือขึ้นมาเรื่อง Buddhist Therapy นะเพื่ออธิบายให้เห็นว่าที่จริงแล้วอาตมาก็ไปดูวิธีของเขาอะนะ ก็เอามาจากการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นนะ โดยเฉพาะในส่วนของสมถะ นะเอาเถอะ สำหรับอาตมาเนี่ยใครเอาไปใช้ทำเป็นประโยชน์ก็เป็นคุณนะถึงแม้เขาไปทำมาหากินก็โอเคก็เราชาวพุทธเองก็ทำไมไม่ศึกษาไม่หาความรู้ก็ ไม่รู้จักพัฒนาอะไรกันซะเองสักทีมัวแต่หลงงมงายอ่ะ อันนี้พูดอะไรก็ต้องตำหนิตัวเองอ่ะใช่ไหม เราถึงเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่เลยนะอ่ะประมาณนั้นเนี่ยอันนี้ให้เห็นนะว่า วิธีแก้ปัญหาพระพุทธเจ้าถึงได้แนะนำเป็นไตรสิกขาเป็นการแก้ปัญหาที่เปลือก ด้วยศีลแก้ปัญหาที่แกนกลางที่เป็นความคิด ด้วยจิตสิกขาจนทั้งเห็นรายละเอียดการทำงานภายในซึ่งละเอียดและลึกซึ้ง ในปฏิจจสมุปบาทถึงได้พัฒนาเป็นปัญญาแล้ว ดับอาสวะทั้งหลายดับทุกข์ทั้งหลายสิ้นด้วยปัญญาเนี่ยบางทีเราพูดกันอยู่เรื่อยนะบอกว่า ดับทุกข์ด้วยปัญญาเราพูดขึ้นมาอะไรพอมาถามว่า ทุกข์นี้คืออะไรก็ ไม่เห็นตอบว่าเป็นอาสวะ นะซึ่งในพระสูตรพูดเอาไว้ชัด แล้วปัญญาเกิดขึ้นได้ไงพวกเรามันอยู่ๆมันก็ดับเองอะเราเห็นเป็นดวงเสร็จแล้วก็ดับ ตกลงเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราถึงได้บอกไงว่า มันถึงได้บอกไงทำไมเอ๊ะเราพัฒนาสู้โลกตะวันตกไม่ได้เพราะมันขนาดเรามีพระสูตรอยู่กับมือเนี่ยนะโทษแต่ไม่อ่านอ่ะ ไม่รู้จะไปโทษใครดีอ่ะแต่ฝรั่งอ่านนะ แล้วพอเขาพัฒนาเป็นอะไรเราก็มาศึกษาต่ออีกที จนทั้งมาศึกษา cognitive science ไอ้บิดาแห่งวิชา cognitive science มันบอกว่า มันเอามาจากศาสนาพุทธ ไอ้ชาวพุทธเองกับไม่รู้ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสะท้อนให้เห็นว่าไอ้เราที่เรานึกว่าฉลาดที่จริงก็ไม่ได้ฉลาดอะไรเท่าไหร่หรอกนะ ก็อ่ะอันนั้นเป็นเรื่องเขาที่จะเห็นได้ว่า เราก็มีไตรสิกขานะเป็นการ ดับ นะเพราะฉะนั้นไอ้อันนี้เนี่ยคือต้องการให้โยมไปดูจะได้เห็น นะในการพัฒนา